ค่ะตอนนี้นะคะก็ยืนอยู่ที่โรงแรม Ambassador พัทยานะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราอยู่ในบรรยากาศงาน ไอ เอ เอ หรือว่า I am agel นะคะ และที่กบยืนอยู่บริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นลานจอดรถ benz นะคะ ซึ่งแต่ละคนที่ได้รับตำแหน่งนะคะ ก็จะมีรถ benz เป็นของตัวเองนะคะ อย่างกบวันนี้นะคะกบก็พามาสองคันค่ะ คันนี้ชื่อว่าน้องดำขำนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังพาน้องขาวอวบมาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีรถของเพื่อนๆร่วมธุรกิจอีกเยอะแยะเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็จะเป็นของคุณนิติสว่างทรัพย์นะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นของปูกับมายสิทธิ์นะคะ สีดำนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นของคุณอัครวัฒน์นะคะ อันนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นของคุณเกตนะคะ ซึ่งเป็นรถที่ออกมาจากน้ำพักน้ำแรงของพวกเรานะคะคันนี้ก็เป็นของน้องนุชนะคะ น้องนุชกับน้องพัดค่ะ คันนี้ก็จะเป็นของคุณนิติสว่างทรัพย์อีกคันหนึ่งนะคะ ค่ะ แต่ละคันนั้นก็จะมีเจ้าของนะคะ คันนี้จะเป็นของคุณดนุนะคะ คันเบลเริ่มเลยค่ะ โอเคค่ะ ทุกๆคันเนี่ยนะคะ เราก็จะได้รับจากตำแหน่งนะคะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าทุกๆคนทำได้นะคะ บริษัทจ่ายให้ทันทีค่ะ
ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับ Quadruple Diamond คนแรกของโลก คุณนิติสว่างทรัพย์อีกครั้งหนึ่ง
วันนี้ผมรู้สึกเป็นเกียรติและภาคภูมิใจอย่างมากที่ได้มอบรถยนต์ Ferrari เอฟ คันแรกในประเทศไทยให้กับ องค์กรที่ดีที่สุดในโลกอย่าง
มีผู้นำที่เป็นตัวอย่างและเป็นผู้ที่สร้างระบบที่แข็งแรงที่สุดในโลกอยู่บนเวทีแล้วแน่นอนครับพวกเราครับขอเสียงปรบมือดังให้กับ Quadruple Diamond คนแรกของโลกอีกครั้งครับ
ใครจะคิดว่า เด็กต่างจังหวัด จากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรี เกิดในครอบครัวที่ยากจน ตอนเด็กพูดติดอ่าง ไม่กล้าลุกแม้แต่ลุกขึ้นยืนพูดต่อหน้าผู้คน จะมาทำธุรกิจแบบนี้สำเร็จได้ สองปีที่แล้วตอนที่ พี่นัทพิชิดามาเล่าสู่ฟังนะครับผมเกือบโยนโอกาสนี้ทิ้งไปแล้วเพราะว่าในครั้งแรกผมตอบปฏิเสธไปก่อน ผมกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่แล้วไม่อยากเปลี่ยนแปลง แต่ด้วยเหตุอะไรบางอย่างที่ทำให้โชคร้ายของผมเป็นโชคดีล้นเหลือณเวลานี้ทุกท่านครับ ผู้นำผมครับผู้สปอนเซอร์ผมอาจารย์นัทพิชิดาครับร่วมด้วย ธรรมดามันก็ธรรมดานะครับถ้ามีได้เดือนละแสนน่าสนใจ เดือนละล้านก็ดูดีนะครับแต่ผมคูณรายได้ผมเมื่อเดือนที่แล้วคูณสองนะครับชั่วโมงนี้ผมมีรายได้อย่างต่ำๆปีละห้าสิบล้านบาท ผมได้ทำงานยี่สิบปีครับกี่ปีครับ สองปี ถ้า คุณไม่หลับไม่นอนใจพร้อมจะลุยเต็มที่และได้รับเงินด้วยกันผมพร้อมไหมครับ